สวัสดีครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ New CBR New CB 150R นะครับ รถปี 62 ครับ ไม่อยากบรรยายครับรถมันใหม่ ใหม่เหมือนมือหนึ่งอะ ดูเอาครับมือหนึ่งขายอยู่96,500 บาทนะครับ รถคันนี้ใช้ไป1,000 ฟโลฮะดู เอ้านี่ดูน็อตนี่ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยอะ มือหนึ่งมัน 96,000อะ เนี่ยดูครับรถคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะฮะเหมือนได้ป้ายแดงอะครับ เหมือนป้ายแดงฮะดูเนี่ยเอา เนี่ยครับ เอกสารการโอนพร้อมนะครับภาษี64นะครับ รถใช้มือเดียวนะครับดูครับดูเลยดูเครื่องเนี่ยฮะ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ แต่ขายถูกกว่ามือหนึ่งเยอะเลยนะครับ เอาไป 59,900 บาทพอครับผม สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอย2/2หมู่1นะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับไม่ต้องกลัวโกง ถ้าไม่เอาคันนี้พลาดเลยครับดูไมค์ โอ้โห 1,869 โลครับ ซื้อมาจอดอย่างเดียวดูเนี่ยดูตาแมวเนี่ยใส่กิ๊กเลยเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ซื้อเลยครับถูกกว่ามือหนึ่งเบอร์บาน ส่งได้นะครับ รีบจับจองได้ครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นลายใหม่แล้วนะครับตัวนิวนะครับตัวนิวนะฮะ CB 150นะครับ R นะครับเนี่ยฮะ